สวัสดีนะคะ พี่ชื่อวรรณเพ็ญ เนื่องสิทธะนะคะ เป็นหัวหน้าหอผู้ป่วยหนักศัลยกรรมทั่วไปโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกค่ะ ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการทำ TeamSTEPPS นะคะที่ได้มาอบรมในวันนี้ก็คือของโรงพยาบาลพุทธกำลังเริ่มทำ Rapid Response System นะคะ ซึ่งจริงๆก็พยายามก่อตั้งมานานแล้วแต่เพิ่งเป็นรูปร่างปีที่แล้วนะคะ โดยทีมนี้เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่เดือนธันวาคม ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินแวบๆเรื่อง TeamSTEPPS ไม่ไม่ไม่อยากแต่ยังไม่เข้าใจ และเมื่อทีมของ RRT เนี่ยค่ะลงปฏิบัติหน้างาน มันก็มีการถอดบทเรียนก็พบปัญหาหลายอย่างนะคะในการจัดตั้งทีม แต่พอมาวันนี้ค่ะได้มาอบรมในเรื่องของการสร้าง TeamSTEPPS รู้สึกว่ามีประโยชน์มากในการที่จะนำไปใช้ในการสร้างทีม อาร์ อาร์ เอส ของเรานะคะ เพราะในทีม อาร์ อาร์ เอส นั้นมันไม่ได้ประกอบไปได้แค่เฉพาะหน่วยงานเดียว คือประกอบไปด้วย RRT ก็คือ Rapid Response Team ของเรา ก็คือจะเป็นทีมพยาบาล ไอ ซี ยู กับพยาบาลในหน่วยงาน ซึ่งเวลามีการ call ทีมเนี่ยทั้งสองหน่วยงานจะต้องทำงานร่วมกัน มันไม่ใช่แค่ว่าทีมลงไปทำงานอย่างเดียว ดังนั้นถ้าเราสามารถนำ concept จาก TeamSTEPPS ที่เราได้เรียนในรอบนี้ค่ะไปใช้ที่ว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์ได้อย่างยิ่งนะคะสำคัญหมด แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่เราจะพบกันบ่อยในเรื่องการทำงานเป็นทีมมันน่าจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะคะ
Mutual support เหรอ
อ่า mutual support ใช่ คือเวลาบางทีเราทำงานมันย่อมมีการบ้างกระทบกระทั่งกัน เพราะว่าเหมือนกับว่าทีมเวลาลงไปดูในหน่วยงานเขาก็มีความรู้สึก อาจจะมีว่าเอ๊ะทำไมนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเรามีการลงไปแล้วเรามีการอ่าขอบคุณนะที่ทีมมาช่วยอ่าอย่างเงี้ย communication เอส บาร์ เนี่ยค่ะในเรื่องการใช้เกือบลืม เพราะว่ามันก็จะมีการรายงานเคส บางทีเราลงไปดูเคส แล้วก็เราจะต้องรายงานแพทย์ อาร์ ที อ่ะเคยมีปัญหาว่าน้องรายงานไม่รู้เรื่อง
อืม
พอไม่รู้เรื่องปุ๊บก็เลยมาต้องมาทำอ่าก็เลยค่ะ เอ อาร์ กันทีหลังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยก็ต้องพยายามพัฒนารูปแบบในเรื่องการสื่อสารให้เป็น เอส บาร์
อือฮึ
ในเรื่องการ
พี่คิดว่า debrief after event เนี่ยเอาไปใช้ใน เอ เอ อาร์ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คือมีความมันน่าจะคล้ายๆกัน แต่ว่าโดยโดย debrief เนี่ยมันน่าจะมีความที่ให้เห็นเป็นขั้นเป็นตอนมากกว่า เพราะบางทีการทำ เอ เอ อาร์ มันก็ไปเรื่อยมันมันไม่มีขั้นตอนที่ที่ที่แบบทำให้มันชัดเจน แต่ตัว debrief เนี่ยมันจะเหมือนว่าก่อนนั้นเนี่ยเราบีฟอะไรกันไว้ มันคือมันจะมีช่องทางที่เป็นขั้นตอนแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นทำให้เห็นภาพได้ชัดขึ้น
จะบอกเพื่อนว่าไง ที่เขาอยู่โรงพยาบาลอื่นนะคะ
คิดว่าต้องเลยค่ะ ต้อง the must นะคะ คือถ้าได้มาเรียนแล้วก็มันไม่ใช่แค่การเรียนทางทฤษฎีอีกทั้งทีมทีมอาจารย์ที่มาน่ารักมาก แล้วคือเราไม่รู้สึกเครียด ตอนแรกมาบอกเลยว่า จะมาจะรู้เรื่องไหมจะรอดไหมคือ คือเรามาในเชิงคิด negative ก่อน อันนี้พูดตรงๆ negative แต่พอมาทั้งสองวันคือมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช่ มันใช่เลย มันเหมาะกับงานที่เราจะทำในตรงนี้มากๆ คือถ้าใครกำลังลังเลมันจะยังไงมันจะ ถ้าได้เรียนแล้วรับรองไม่ผิดหวังแล้วคุณจะรู้สึกว่าอ่ามันโอเค ถ้าไม่ได้เรียนนะคะจะรู้สึกว่าพลาด จริงๆอย่างที่เกมที่อาจารย์เราไม่ให้มันน่าสนใจมากคืออันนี้ก็ลองเป็น player เอง ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตอนแรกไม่กล้าเล่นพอได้เล่นเฮ้ยมันโอเคมากเลยคือมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ต้องไปลงกับความจริงหน้างาน ซึ่งถ้าเราจะเอาไปลงหน้างานมันเหมือนเอาความเสี่ยงไปลงกับคนไข้ แต่ตรงนี้มันคือเกมคือโอเค มันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น แล้วมันก็มีการถอดบทเรียนได้เลย เราโดยที่เราไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นกับคนไข้ แล้วเราก็จะได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยตอนเราเป็นคนมองออกนอกเกม เราเฮ้ยทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้ก็เหมือนชีวิตจริงที่เรามองเวลาคนอื่นทำงาน แต่พอเราลงไปในผู้เล่นในเกมเรารู้เลยว่ามันต่างกันมาก คือถ้ามีตรงนี้ได้นะคะ พี่ว่าถ้าโรงพยาบาลเขาสามารถมีสนับสนุนได้มันจะดีมากคือ มันเป็นการที่เรียนรู้เชิงปฏิบัติที่ไม่มีความเสียหาย แล้วก็ทำให้เรามีการฝึกปฏิบัติได้ค่อนข้างดีดีมากๆแล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ